ในช่วงสงกรานต์ที่ไม่ใช่ช่วงโควิดระบาด นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติจะเดินทางเข้าออกกันคึกคัก โรงแรมเต็ม ร้านอาหารแน่น สนามบินพลุกพล่าน เศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นวงกว้าง ซึ่งในปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าเทศกาลสงกรานต์ปี 68 จะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากถึง 26,500 ล้านบาท โดยมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติราว 476,000 คน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นจากปีก่อนถึง 8% ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยจะอยู่ที่ 4.4 ล้านคน เพิ่มขึ้น 6% สร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวประมาณ 19,240 ล้านบาท แต่ดูเหมือนบรรยากาศทั้งในประเทศและต่างประเทศปีนี้จะไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้เกิดรายรับรายจ่ายใช้สอยสักเท่าไหร่ โดยมี 2 ปัจจัยคือ 1. แผ่นดินไหวเมื่อปลายเดือนมีนาคม นักท่องเที่ยวจีนเริ่มตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยของโครงสร้างไทย จนเกิดกระแสความกังวลตามมา และ 2. สงครามการค้าโลก ซ้ำหนักไม่ถึงสัปดาห์ โลกก็ปั่นป่วนไปกับประกาศเก็บภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ทำให้ตลาดหุ้นร่วงหนัก ผู้คนหวั่นวิตกว่าโลกกำลังจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในเร็ววันนี้หรือไม่ Spotlight สำรวจตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยใน 3 เดือนแรกของปี 2568 พบว่าประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมกว่า 9.5 ล้านคน และ 5 ประเทศที่มาเยอะที่สุดได้แก่ อันดับที่ 1 ประเทศจีน อันดับที่ 2 มาเลเซีย อันดับที่ 3 รัสเซีย อันดับที่ 4 อินเดีย และอันดับที่ 5 เกาหลีใต้ แม้จีนจะยังคงครองแชมป์นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของไทย แต่ตัวเลขในปี 2568 นี้ลดลงอย่างน่าใจหายเมื่อเทียบกับปี 67 ไตรมาสแรกของปี 2568 มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทย 1.33 ล้านคน แต่ไตรมาสแรกของปี 67 เคยมีมากถึง 1.76 ล้านคน หรือมีนักท่องเที่ยวจีนหายไปราว 430,000 คน คิดเป็นการลดลงถึง 24.2% ทั้งนี้หากเอาตัวเลขรายเดือนปี 68 และปี 67 มาเทียบกัน จะพบว่านักท่องเที่ยวจีนลดลงอย่างหนักในช่วงเดือนที่ 2 และ 3 ของปี ในเดือนมกราคมปี 68 ยังมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทยมากกว่ามกราคมปี 67 อยู่ที่ 30.32% แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 68 นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าประเทศไทยมีจำนวนลดลงกว่าในปี 67 44.92% และในเดือนมีนาคมปี 68 นักท่องเที่ยวจีนมีจำนวนลดลงกว่าปี 48.17% หลายปีที่ผ่านมาแม้เศรษฐกิจไทยจะสะดุดจากโควิด หรือสถานการณ์ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ยังคอยเป็นพระเอกที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจประเทศอยู่เสมอ แต่ในเวลาเดียวกัน การปล่อยให้ประเทศมีพระเอกอยู่คนเดียว ก็ได้กลายเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจไปด้วย ในวันที่พระเอกหมดแรงทำงาน สิ่งที่ประเทศไทยต้องทำตอนนี้คือการเร่งสร้างความเชื่อมั่น ทั้งในเรื่องความปลอดภัย โครงสร้างพื้นฐาน และภาพลักษณ์ของประเทศ รวมถึงประเด็นการเจรจากับสหรัฐ เพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจ เมื่อเรามีเวลาเหลือไม่มากนัก